คุณตกลงไปในใจกลางของหลุมดำและเตรียมพร้อมสำหรับจุดจบที่น่าเศร้าก็นะคุณไม่เป็นแบบนั้นหรอกการตกลงไปในหลุมดำไม่ได้ทำลายคุณหรือยานอวกาศของคุณเสมอไปคุณต้องเลือกหลุมดำที่ใหญ่กว่าเพื่อความอยู่รอด หากคุณตกลงไปในหลุมดำขนาดเล็กขอบฟ้าเหตุการณ์จะแคบเกินไปและแรงโน้มถ่วงจะเพิ่มขึ้นทุกๆการเคลื่อนที่ช้าๆดังนั้นหากคุณเหยียดแขนไปข้างหน้าแรงโน้มถ่วงบนนิ้วของคุณจะแข็งแรงกว่าข้อศอกมากมันทำให้มือของคุณยาวขึ้นและคุณจะรู้สึกไม่สบายตัวพูดตามตรงนะนี่มันสำคัญเลยล่ะ สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปหากคุณตกลงไปในหลุมดำที่มีมวลมหาศาลอย่างหลุมดำใจกลางกาแล็กซี่พวกมันสามารถหนักกว่าดวงอาทิตย์ได้หลายล้านเท่าขอบฟ้าเหตุการณ์ของพวกมันกว้างและแรงโน้มถ่วงไม่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นแรงที่คุณจะสัมผัสได้ที่ส้นเท้าและส่วนบนของศีรษะจะเท่าๆกันและคุณสามารถไปถึงใจกลางของหลุมดำความเชื่อนี้ไม่เป็นจริง ความเชื่อต่อไปอ้างว่าเราสามารถกอบกู้โลกจากดาวเคราะห์น้อยขนาดยักษ์ด้วยระเบิดขนาดใหญ่ได้เพราะที่คุ้นเคยคือยานอวกาศลงจอดบนพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อยทีมนักบินอวกาศรีบเจาะรูในนั้นจากนั้นทิ้งของขวัญไว้ที่นั่นแล้วบินออกไปจากนั้นก็ตูม ผลลัพธ์คือดาวเคราะห์น้อยอาจแตกออกเป็นหลายส่วนและเดินทางต่อไปยังโลกก็นะเศษดาวเคราะห์น้อยชิ้นใหญ่ตกลงสู่พื้นผิวโลกของเราทำให้เกิดความเสียหายมากมายดังนั้นภารกิจของเราจึงล้มเหลว เอาล่ะในการกอบกู้โลกเราต้องใช้ระเบิดใหญ่จริงๆแต่ไม่ได้ใช้เฉพาะภายในดาวเคราะห์น้อยเท่านั้นแต่จะต้องวางไว้บนพื้นผิวของมันเมื่อเกิดการตูมแรงระเบิดจะดันดาวเคราะห์น้อยลงเล็กน้อยแม้แต่การเปลี่ยนแปลงวิถีเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้ดาวเคราะห์น้อยบินผ่านโลกได้ในอนาคตเสร็จแล้ว โอ้และถ้าคุณสร้างการระเบิดครั้งใหญ่บนดาวเคราะห์น้อยคุณจะไม่ได้ยินเสียงของมันดังเลยใช่เรามักจะได้ยินเสียงยานอวกาศและการต่อสู้ในอวกาศในภาพยนตร์แต่นั่นเป็นเพียงความเชื่อเสียงเป็นคลื่นที่กระจายตัวเนื่องจากการสั่นสะเทือนของโมเลกุล คนปรบมือห่างจากคุณไม่กี่ฟุตคลื่นเสียงเริ่มผลักโมเลกุลอากาศตัวแรกถัดจากเสียงปรบมือจากนั้นคลื่นเสียงที่สอง สามและต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งคลื่นถึงหูของคุณ เพื่อกระจายเสียงเราต้องการโมเลกุลเช่นอากาศหรือน้ำในบรรยากาศของเราคลื่นเสียงกระจายออกไปได้ดีแต่อวกาศนั้นเป็นสุญญากาศดังนั้นจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณสามารถปรบมือให้ดังที่นั่นได้แต่มันไม่มีโมเลกุลใดๆที่สั่นสะเทือนและส่งเสียงออกไปได้ อีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับดาวเคราะห์น้อยเราต้องบินไปให้ไกลกว่าวงโคจรของดาวอังคารเล็กน้อยว้าวเราอยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยและเราต้องการหลบก้อนหินยักษ์และก้อนน้ำแข็งอยู่ตลอดเวลา เราเข้ามาในกลุ่มเมฆดาวเคราะห์น้อยที่หนาแน่นเอิมนั่นมันไม่จริง ความจริงก็คืออวกาศนั้นใหญ่โตและมีระยะทางที่น่าเหลือเชื่อหินและเศษซากทั้งหมดในแถบดาวเคราะห์น้อยมีน้ำหนักเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักดวงจันทร์เท่านั้นดังนั้นจึงมีพวกมันไม่มากนัก เพื่อให้เข้าใจถึงขนาดของความว่างเปล่าในอวกาศให้ดูการชนกันของสองกาแล็กซี่แต่ละกาแล็กซี่มีดาวนับพันล้านดวงถ้าเราผสมมันเข้าด้วยกันมันไม่น่าจะมีการชนกันเกิดขึ้นแม้แต่ที่นี่ อีกความเชื่อหนึ่งกล่าวว่าแรงโน้มถ่วงเป็นศูนย์ในวงโคจรของเราลองนึกภาพคุณอยู่ในกล่องขนาดใหญ่สูงขึ้นไป สิบหก กิโลเมตรในอากาศ ทีนี้เราทำการปล่อยกล่องแล้วมันก็เริ่มตกคุณกำลังตกลงพร้อมกับกล่องที่ความเร็วเท่ากันแต่ตอนนี้มันเหมือนราวกับว่าคุณรู้สึกไม่มีแรงโน้มถ่วงสิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นในวงโคจร สถานีอวกาศนานาชาติอยู่ห่างจากโลก สี่ร้อย กิโลเมตรและมันก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในวงโคจรของมันซึ่งไม่ได้อยู่บนพื้นผิวของโลก ความเร็วณจุดที่มันอยู่คือประมาณ เจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อวินาทีมันสามารถข้ามสหรัฐอเมริกาจากชายฝั่งตะวันตกไปยังชายฝั่งตะวันออกด้วยเวลาเพียง แปด นาทีดังนั้นนักบินอวกาศที่นั่นก็ประสบกับสภาพเดียวกันพวกเขากำลังตกไปพร้อมสถานีอวกาศนานาชาติด้วยความเร็วนั้น ทีนี้มาดูดวงจันทร์กันมันมักจะมองมาที่เราด้วยฝั่งเดียวเสมอซึ่งหมายความว่าดวงจันทร์มีด้านมืดและรังสีของดวงอาทิตย์ไม่เคยไปถึงที่นั่น นั่นเป็นเพียงความเชื่อเท่านั้นประเด็นทั้งหมดคือดวงจันทร์ถูกล็อกด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกมันมีทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนที่นั่นด้วยเพียงแต่ว่าการหมุนนี้อยู่ในแนวเดียวกันกับการหมุนของโลกอย่างสมบูรณ์แบบดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณมองดูดวงจันทร์คุณจะเห็นเพียงด้านเดียว มันมีวันที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงที่นั่นด้วยมันจึงไม่ใช่ด้านมืดแต่เป็นด้านที่อยู่ไกล และเรายังมีรูปภาพของสถานที่นี้ด้วยมันมีหลุมอุกกาบาตที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในระบบสุริยะของเรานั่นคือแอ่งขั้วใต้เอ็ดเคนซึ่งมีความกว้างเท่ากับรัฐเท็กซัสสองรัฐ มีความเชื่อหนึ่งที่กลายเป็นเรื่องไม่จริงจริงๆแล้วผู้คนไม่เคยอยู่บนดวงจันทร์มันคือชุดอวกาศดั้งเดิมของนักบินอวกาศคนแรกที่อยู่ที่นั่น ดูที่พื้นรองเท้าสิบางคนอ้างว่าไม่มีทางที่จะทิ้งรอยเท้าแบบนี้ไว้ที่นั่นได้อันที่จริงมันเป็นไปได้บนดวงจันทร์นักบินอวกาศสวมรองเท้าบูทพิเศษทับชุดของพวกเขาและพื้นรองเท้าก็เข้ากับรอยเท้าบนดวงจันทร์ได้อย่างพอดี นักบินอวกาศไม่ได้เอาพวกมันมาด้วยตอนที่ออกจากดวงจันทร์พวกเขาทิ้งของไว้มากมายที่นั่นเช่นกันพวกเขาถึงขนาดฉีกที่วางแขนของเก้าอี้ในยานดวงจันทร์เพื่อลดน้ำหนักมันตอนนี้น้ำหนักรวมของขยะที่มนุษย์ทิ้งไว้บนดวงจันทร์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตันรวมรถสำรวจดวงจันทร์เศษยานอวกาศชิ้นส่วนจรวดและยานสำรวจดวงจันทร์นั่นเหมือนกับโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ดสามลำเลย ความเชื่อต่อไปเกี่ยวกับฤดูร้อน ฤดูร้อนมาถึงเพราะโลกเข้าใกล้ระยะทางที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดในรอบปีดวงอาทิตย์ทำให้โลกของเราอุ่นขึ้นและเราทุกคนก็ไปที่ชายหาด นั่นไม่จริงเลยมาวาดแกนผ่านโลกของเรากัน ด้านหนึ่งเอียงเล็กน้อยและฤดูหนาวก็มาถึงเมื่อแกนโลกของเราเอียงออกจากดวงอาทิตย์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปแกนจะเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์จากนั้นมันจะส่องแสงในมุมที่ทำให้อุ่นกว่า มันเป็นความจริงแม้ว่าโลกจะมีระยะห่างต่อดวงอาทิตย์ที่แตกต่างกันไป นี่เป็นเพราะวงโคจรของเราไม่ใช่วงกลมที่สมบูรณ์ แต่มันแบนเล็กน้อย จึงเป็นเหมือนวงรี โดยปกติเราคิดว่าดาวของเรามีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร แต่ระยะทางนั้นอาจยาวหรือสั้นกว่าเดิม ห้า ล้านกิโลเมตร ขึ้นอยู่กับว่าเราจะผ่านจุดใดในวงโคจรของเรา อีกความเชื่อหนึ่งเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ก็คือมันเป็นสีเหลือง คราวนี้มาส่งคุณสู่อวกาศกัน คุณมองออกไปนอกหน้าต่าง และมันเป็นสีขาว สำหรับเราที่เห็นดวงอาทิตย์เป็นสีเหลือง เพราะมองผ่านตัวกรองของชั้นบรรยากาศ องค์ประกอบของอากาศและความหนาของมันทำให้แสงของดวงอาทิตย์บิดเบือนไป แต่ดาวฤกษ์นั้นมีหลายสี ดาวฤกษ์ที่เย็นกว่ามีสีส้ม และสีแดงสว่าง ส่วนมากมักเป็นดาวฤกษ์ที่เก่าแก่มาก ซึ่งมีอายุมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา แต่ดาวฤกษ์ที่อายุน้อยและร้อนมากเป็นสีฟ้าสว่าง ส่วนดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางสเปกตรัมนี้ คุณคงจะเคยได้ยินมาบ้างว่า ถ้าคุณถอดชุดอวกาศที่นอกโลก คุณจะระเบิดเหมือนกับลูกโป่ง ก็นะ ร่างกายเราถูกสร้างมาให้ทำงานที่ความดันบรรยากาศ แต่นอกโลกนั้นเป็นสุญญากาศ ลองนึกภาพถังโลหะขนาดใหญ่ และเราดูดอวกาศทั้งหมดออกจากมัน แถมยังอยู่ที่อุณหภูมิลบสองร้อยเจ็ดสิบองศาเซลเซียส และคุณก็มีที่ว่าง หากคุณเข้าสู่สภาวะดังกล่าว ช่องอากาศทั้งหมดในร่างกายของเรา เช่นปอดจะเริ่มขยายตัว คุณจะระเบิดได้เหมือนลูกโป่ง ถ้าไม่เป็นเพราะเนื้อเยื่อที่ยืดหยุ่นของเราช่วยไว้ พวกมันยืดและงอได้ คุณจึงรักษาขนาดร่างกายไว้ได้ คุณจะมีออกซิเจนในร่างกายเพียงพอประมาณ ยี่สิบ วินาที จากนั้นสมองของคุณก็จะหิวโหย และในไม่ช้าคุณก็จะหมดสติ ดังนั้นคุณจะไม่ระเบิดและไม่แข็ง เพราะคุณจะอยู่ในสูญญากาศ มันไม่นำความร้อน ตัวอย่างเช่น น้ำนำความร้อนได้ดีมาก และคุณรู้สึกเย็นจากมันทันที แต่คุณรู้สึกดีขึ้นในอากาศที่มีอุณหภูมิเท่ากัน หากคุณอยู่ในสุญญากาศของอวกาศ อุณหภูมิที่ต่ำมากจะไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณ ที่แย่กว่านั้นมากคือรังสีดวงอาทิตย์ บนโลกเรามีเกราะป้องกันรังสีที่มาในรูปแบบของชั้นบรรยากาศ มันบล็อกรังสีที่เป็นอันตราย ในอวกาศคุณจะไม่มีที่ไว้ป้องกัน อีกความเชื่อหนึ่งเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือ ผู้คนคิดว่าเมื่อคุณกดหมายเลขของเพื่อน โทรศัพท์ของคุณจะส่งสัญญาณไปยังอวกาศ มีดาวเทียมจำนวนมากที่จะรับสัญญาณของคุณ และสะท้อนเหมือนกระจกเงาไปยังโทรศัพท์ของเพื่อนคุณ ไม่ ไม่จริงเลย อย่างไรก็ตาม มีโทรศัพท์ดาวเทียมในโลกที่ทำงานแบบนั้น แต่เมื่อคุณโทรผ่านโทรศัพท์มือถือ สัญญาณของคุณจะถูกส่งผ่านระบบเสาสัญญาณมือถือ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง จนกว่าจะถึงโทรศัพท์ของเพื่อนคุณ